ว่านะครับ พระอาจารย์สมเกียรตินะครับ เป็นผู้กำลังอัปเดตเรื่องของการทำบุญของพี่น้องครับผมครับ
สาธุอนุโมทนาบุญ
ครับผม ขอบคุณครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนท้ายๆของงานแล้วนะครับผม โอ้ มาตอนท้ายๆของงานแล้วครับ โอ้ คนกำลังเข้าแถวอยู่นี่ มันเข้าไปเลย
มาแต่ไสนะจ๊ะ มาแต่ไส
บุญหลาย บุญหลายครับ มาจากเกาะวังนี่
โอ้
ผมผู้พิน
โอ้ สวัสดีจ้า ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง เห็นตัวจริงเสียงจริง ฟังประจำเด้อจ้า ฟังประจำเด้อ
เปิดไว้บูชาอยู่สำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ลงไป อันนี้ก็คงจะต้องเป็นที่เข้าใจรู้กันนะครับ สักการะบูชาตลอดนะครับ หลวงปู่แสงครับ หลวงปู่แสงซึ่งเป็นคนที่มีพื้นฐานพื้นเพบ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่หมู่บ้านแถวนี้ครับ บ้านเวินชัยครับผม ไปทางบนนะ คนนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้จะเริ่มแล้วครับ
ได้ไปอยู่ใช่ขึ้นโม่ซอยครูบาเลย
หลังจากที่ทั้งฝ่ายเจ้าพิธีเพิ่นได้บรรจุสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลหรือว่าสิ่งที่เป็นสักการะบูชาของพี่น้องที่มาร่วมทำบุญมื้อนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนี่ ขั้นตอนต่อไปนี่ครับ จะเป็นการเทปูน เดี๋ยว เป็นการเทปูน เทปูนนะครับ บาดจะเริ่มต้นกระบะแรกครับ นี่คือกระบะแรกเลยทีเดียวนะครับ นี่กระบะแรกนะครับ กระบะแรกของการที่จะเทพื้นปูนเป็นปฐมฤกษ์ในการเทปูนหล่อพระ พระพุทธรัตนมิ่งมงคล วัดบ้านขีดตุนครับ นี่ครับผม เอา ตรงนี้ครับ ญาติโยมสาธุชนสนใจนะครับ มาร่วมบริจาคแรงงานครับ อันนี้เป็นการทำบุญด้วยการบริจาคแรงงานนะ ในงานนี้ครับ เป็นที่น่าชื่นชมยินดีอนุโมทนาสาธุครับพี่น้องครับ เอา บานนี้ครับ ได้ละบานนี้
อย่าใส่เลย อย่าใส่เลยครับ
บอกว่าเพิ่นสิทำพิธีของเพิ่นอีกต่างหากครับ รอผู้นี่นี่ รอผู้นี่นี่ เพิ่นสิทำพิธีของเพิ่นนี่
ประธานเพิ่น
ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่นี่
คุณพิลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผือฮี แล้วก็คุณพี่สิริพร หนองเหียง หัวหน้าสำนัก
ด้วยทุกคน ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ สาธุ เอาจับ จับ เอาจับ นี่คือถังแรก เอา สาธุ สาธุ ใส่ได้หมด ใส่ได้ฮอดท้อง สาธุ จับ จับ จับ
อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุ Suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
เอาเป้ายกให้ข่อยเยอะมันบ่ โอ้ สาธุนำเด้อ
ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณ